สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวเนาะ จะมีพริก ข้าวซอย ถั่วเน่าแผ่น มะเขือเทศ ดอกงิ้ว แล้วก็มี ซี่โครงหมู กระดูกอ่อน เนื้อหมูเจ้า เตรียมของละเอียดก่อนเนาะ อันนี้เฉพาะเอาไปทำ เดี๋ยวป้าดาวเอากระดูกหมูไปต้มกันเนาะ เอากระดูกหมูต้มกันเจ้า ทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวเนาะ ข้าวซอยเหนือ ข้าวซอยน้ำเงี้ยว ข้าวซอยสูตรเหนือเจ้า กระดูกหมูอ่อนกับซี่โครงเนาะ เอาต้มก่อน ใส่เยอะๆเจ้า อร่อย ต้มดูหมูทิ้งไว้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวป้าดาวจะไปสับเนื้อก่อนเจ้า ใส่น้ำมันลงไปเจ้า ต้องก๋านน้ำหน้าเนาะ ทำข้าวซอยเหนือเจ้า ข้าวซอยน้ำเงี้ยวเนาะ คั่วหมู คั่วหมูไว้ก่ะ โอ้ มันลังเผ็ดเนี่ยก็เนาะ ตักพริกออกแล้วนะเนี่ย ดอกงิ้วจะเอาใส่ต๋อนคั่วก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใส่ทีหลังก็ได้เจ้า ดอกงิ้วเจ้า มันก็มีค่าเต้ากั๋นนั่นแหละ โอ้ กระทะน้อย เอามะเขือเทศลงคั่วตวยสักหน่อยนึ่งเนาะ เอาเดี๋ยวใส่ทีหลังอีกเจ้า นะเจ้า ทีนี้ก็เทใส่ในหม้อต้มกระดูกเลย ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ ล้างกระทะใส่เจ้า โอ้ น้ำแห้งเนาะ ใส่น้ำอีก ใส่น้ำอีก กำเดียวเผื่ออันเนื้อหมูจะสุก ดอกงิ้วจะสุกเจ้า น้ำแห้ง ข้าวซอยต้องน้ำเยอะๆ มาเน่อเจ้า มาทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวเจ้า เติมน้ำไปสามครั้งแล้วเนี่ย แห้งเติม แห้งเติม อะจ๋นดอกงิ้วมันเปื่อยอะเจ้า ระหว่างต้มน้ำมันก็แห้งเนาะ โอ้ หนัวขนาดดู ทีนี้ก็ใส่น้ำมะขามเปียกเจ้า ปรุงละ สุกละเจ้า น้ำตาลทรายนะ 1 ช้อนโต๊ะ พอละเจ้า กั๋วมันหวานอีกอะ ป้าดาวบ่ชอบกิ๋นหวาน เกลือเจ้า เกลือ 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 โอ้ ข้าวซอยนี่แป๊เกลือขนาดนะเจ้า ป้าดาวใส่ไปสองครั้งแล้วนั่นน่ะ ทีนี้ก็มะเขือเทศตามลงไปอีกเจ้า ข้าวซอยหม้อนี่กิ๋นสองคนเจ้า กิ๋นกับลูกนะ ป้าป้าหมดสิทธิ์ โอ้ ถ้าลูกบ่บอกหื้อทำ ไปทำวันนี้ ทำคนเดียวมันเหนื่อยนะเจ้า เตรียมของเนาะ โอ้ เหมาะขนาดเจ้า พอเนี่ยโหน โอ้โล เหมาะเจ้า พอนี้เนาะ ทำกั๋นดูเนาะ เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ หมอโอ้โลเจ้า เหมาะขนาด ทำข้าวซอยบ่ควรหื้อมันน้ำมันแห้งนะเจ้า ถ้าน้ำมันแห้งก็ โอ้ บ่มีน้ำใส่ข้าวซอยเนาะ จะใส่ขนมจีนก็ได้นะเจ้า มันก็เหมือนกั๋นนั่นแหละ ถ้าต้องก๋านเผ็ดก็ใส่น้ำหน้าเจ้า ใส่แต่ผักดองเนาะ บ่างอกเจ้า หรือว่าบ่ใส่ก็ได้เจ้าผักเนาะ มันก็ตึงอร่อยเจ้า ทำกั๋นดูเนาะเจ้าเนาะ ทำง่ายๆ ใผทำก็อร่อยเจ้า แล้วป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ